สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านไปจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ชายแดน ฝั่งสวีเดนข้ามมาประเทศนอร์เวย์แล้วนะคะ เราจะต้องมาถึงตรงนี้ตีห้าหรือหกโมงเช้าของทุกวันค่ะ ไม่งั้นจะไปทำงานสายนะคะ เป็นสาวไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในสวีเดน บ้านอยู่ฝั่งติดชายแดนสวีเดนนอร์เวย์ เลือกที่จะทำงานในออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ หลายๆคนจะสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องเดินทางไกล ขออธิบายไว้ตรงนี้นะคะ ด้วยความที่สามีเป็นคนสวีเดนเริ่มต้นมาทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ เมื่อเราแต่งงานแล้วก็ต้องเดินทางติดตามสามีมาอยู่ในนอร์เวย์ และเริ่มทำงานตั้งแต่ปีแรกค่ะ ตอนนี้อยู่อาศัยในประเทศสวีเดนมา สิบห้า ปีแล้วนะคะ เพื่อให้ได้สวัสดิการเงินสะสมหลังเกษียณอายุที่เป็นไปตามแผนที่เราตั้งใจไว้ คือเราจะต้องทำงานในประเทศนอร์เวย์ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีค่ะ ก็ทำแบบนี้เพื่อตัวเองล้วนๆ เลยต้องเดินทางไกล ตื่นเช้าตีสามตีสี่ สามีจะขับรถยนต์จากสวีเดนมาส่งที่สถานีรถไฟที่นี่เมืองมีเซตประเทศนอร์เวย์ค่ะ
อยู่ที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ ให้สามีไปดูรถให้ค่ะทุกคน ดูสภาพ ตอนนี้อุณหภูมิลบห้าองศานะคะ รถของเราก็เป็นน้ำแข็งค่ะ รถขาวๆขาวๆนั่นคือหิมะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะทุกคน
ตอนนี้เมื่อคืนหนาวมาก ลบสิบองศา ตอนเช้าตอนนี้คือห้าองศา ลบห้านะคะ น้ำค้างจะเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลย สู้ขนาดไหนตื่นเช้าอยู่ในอากาศหนาวแบบนี้ก็ไหวค่ะ
Klokken seks. Ja.
สามีขับรถมาส่งแล้วก็ต้องมาส่งถึงประตูรถไฟแบบนี้เลยค่ะ นัดหมายเวลาว่าเราเจอกันหกโมงเย็นนะ ที่นี่เหมือนเดิม ตอนนี้สามีก็ขับรถกลับสวีเดนค่ะ และจะขับกลับมารับเราตอนเย็นนะคะ เราขึ้นรถไฟไปทำงานกันจ้า
สถานีต้นทางค่ะ ที่นี่คือเมือง มีเซน นอร์เวย์ค่ะ เราก็จะนั่งไปอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาทีถึงออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ เลิกงานแล้วค่ะทุกคน สี่โมงครึ่ง โอ้โห มืดสนิทแบบนี้เลย นี่คือบรรยากาศ สี่โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรานั่งรถเมล์ไปขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟค่ะ ไปถึงสถานีรถไฟ หกโมงเย็น สามีมารอรับจ้า
พบกันอีกครั้งตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมาก มีแสงสวย ท้องฟ้ามีสีธงชาติประเทศไทยด้วยค่ะ ขาวแดงน้ำเงิน อยากไปถ่ายรูปให้ทุกคนชม เลยเลือกที่จะเดินจากสถานีรถไฟ เริ่มต้นจาก โบสถ์จาคอบ ไปที่สถานีรถไฟออสโลเอสค่ะ ชมบรรยากาศจริงและเสียงจริง โฟกัสที่ แสงพระอาทิตย์ตกดินข้างหน้านะคะ สวยมากเลยค่ะ คลิปนี้ถ่ายทำในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสุดท้ายของปี และพรุ่งนี้ก็ Happy New Year สวัสดีวันปีใหม่ค่ะทุกคนทุกท่าน
It's um, it's for that.
तीसरा बंदा कौन है तेरे साथ?
ตอนนี้เดินมาถึงสถานีรถไฟออสโลเอส Oslo Central Station แล้วนะคะ เราก็จะนั่งรถไฟจากตรงนี้ไปถึงชายแดนประเทศนอร์เวย์ที่เมืองมีเซน แล้วคุณสามีจะขับรถมาจากสวีเดนอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อมารับกลับบ้านค่ะ นี่คือบรรยากาศในสถานีรถไฟนะคะ ผู้คนจะอยู่ที่ ตลาดวันคริสต์มาสมากกว่า ส่วนในโซนนี้บางร้าน บางที่ก็ปิดนะคะในวันสิ้นปีของประเทศนอร์เวย์ ก็ขอให้ทุกคนที่รับชมมาถึงคลิปนี้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้เป็นที่ปีที่ดีมีโชคมีชัยทุกคนทุกท่านค่ะ ส่วนตอนนี้เรานั่งรถไฟกลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม นา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน